สวัสดีครับ วันนี้เป็น งานบุญที่วัดนะครับ งานบุญแจกข้าวเนาะ นะฮะโอ้ยผู้คนมากมายเยอะแยะนะครับ มาช่วยกันทำอาหารทำกับข้าวเนาะ อันนี้เป็นเป็นอบตบ้านเรานะครับอบตสุดหล่อพี่ต้องถามอบตนะครับว่า เนื้อที่เราย่างอบมาอร่อยไหม อร่อยไหมครับเนื้ออร่อยไหมครับฮะ
บ่บ่อร่อยแต่แซ่บ
แต่แซ่บโอ้ย จะเป็นโพด อ่ะนะครับเนาะ โอ้คนเยอะเป็นไงบ้างครับ เราเล่าในมืออร่อยไหมครับ
โอ้ไม่ไม่อร่อยครับ
โอ้
นี่อันนี้อร่อยกว่าครับนี่
เอ้ย
คุณภาพยังไม่ถึงครับก็เลยพกมาเองครับ
โอ้ เนาะคอคนละชั้นคอคนละชั้นครับคอคนละชั้น เนาะน่าแล้วเรามาดูเตาอบเรานะครับเตาอบนะฮะเตาอบ เตาอบเราที่เราทำนะครับ เนี่ยเตาอบเนาะเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดดูเตาอบเนาะ ว้าบเป็นไงบ้างครับ นี่ เหลืองนะครับ อันนี้เป็นเตาอบที่เราทำนะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกนะฮะรุ่นตัวนี้สามปีแล้วนะครับสามปีแล้วตัวนี้นะครับ ถังถังใบแรกที่ผมทำนะครับ ตอนนี้มาทำอบอบไก่อบหมูที่วัดนะฮะโอเคครับ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้มนะครับ มีต้มนี่นะครับ นี่เป็นผู้อาวุโสในบ้านเรานะฮะนี่สุดหล่อยกนิ้วนะครับยกนิ้วสองนิ้วนะครับสองนิ้วยกสองนิ้วนะครับสองนิ้ว
ยกสองนิ้วสองนิ้วโชว์โชว์สองนิ้วอย่างไรอย่างนี้เออ้
ยกสองนิ้วสองนิ้ว เออโอ นี่ไงครับเนี่ยนะ
อ่าอันนี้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 
อ่ะมาดู อันนี้อันนี้เป็นเป็น
อันนี้เมนูครับเมนูเมนูเมนู่ไก่อบโอ่งครับไก่อบโอ่ง
นี นี่ครับ อันนี้เป็นไก่อบโอ่งครับ
เอออันนี้ไก่อบโอ่งครับ
เอ่อที่
อ่า
นี่ฮะที่วัดเราวัดเรามีมีหลายเมนูนะครับนี่เป็นงานแจกข้าวนะครับ งานแจกข้าว อันนี้เป็นพี่ใหญ่เรานะครับ พี่ใหญ่เรายกนิ้วยกนิ้วสองนิ้วโอ
อ่าโอเคครับโอ้
ยนี่สุดยอดนะครับ
เยี่ยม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 
ครับหน้าเริ่มแดงนิดนึงนะหน้าเริ่มแดงหน่อยนะ
อ่าทำเนี่ยตากแดดตากแดด
ไอ้ที่ไอ้หน้าแดงนี่คือตากแดดใช่ไหมครับ
ตากแดดตากแดด
โอเคครับ โอเคโอเค อ่ะโอเคครับ อันนี้เป็นต้มนะครับ ต้ม นะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะก็จะเลี้ยงมีการเลี้ยงแขกกันเนาะนะครับนี่เป็นเตาอบเราเนาะนะครับ โอเคครับมันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ